คลิปนี้มาแนะนำอุปกรณ์เสริมจาก DJI Osmo Pocket 3 กันนะครับ อยู่บนโต๊ะแล้วเป็นสินค้าใหม่จากทาง Ulanzi นั่นเองครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Ulanzi C ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็นรุ่น C ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ก็ตอนนี้ออกมา สอง สีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีสีเขียวกับสีดำที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะของสายคล้องคอนะครับ เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยทางแพ็กเกจของ DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่นี่ผมเปลี่ยนมาเป็น Ulanzi นะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่กระจุกกระจิกเนี่ยมันน้อยไปแล้วก็กระเป๋ามันแน่น เปลี่ยนมาใช้เป็นของ Ulanzi ตัวนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังใหญ่แล้วก็ยังเกะกะอยู่สำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้อย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องกันเลยครับ ตัวนี้คือ Ulanzi C ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ เป็นสีดำนั่นเองอ่ะพอแกะออกมาเนี่ยผมเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาก่อนนะ จะได้เห็นว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนี้นะครับ แค่นี้เลยนะครับอ่ะมาดูชิ้นแรกก่อนครับ ตัวนี้เป็นสายคล้องคอนั่นเองครับ มีขนาดที่ยาวมากๆนะครับ แล้วก็ปรับสายได้ด้วย ตัวสายด้านบนนะครับ เป็นสีดำเนี่ยก็เอาไว้รองรับน้ำหนักเวลาอยู่บนไหล่เราก็สกรีน Ulanzi เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เป็นสายคล้ายๆเป็นโฟมแน่นๆนะครับ สีดำ ตัวนี้ก็รองรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็เป็นสายถักนะ เป็นสายถักมีความยาวยาวมากนะครับ ยาวมากๆ แล้วก็สามารถปรับได้ ที่ตัวสายนะครับจะมีห่วงแปลกๆอยู่ หนึ่งที่ แล้วก็ห่วงวงกลมอีก หนึ่ง จุดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าติดตั้งยังไงใส่ยังไงนะ อีกหนึ่งอันก็คือเป็นสายคล้องมือ ตัวนี้เป็นของทาง Ulanzi นะครับ จริงๆก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับตัวของ ดี เจ ไอ ที่แถมมา แต่ว่าตัวของ Ulanzi เนี่ยจะยาวกว่านะครับ จะมีขนาดที่ยาวกว่าเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดตัวของ Ulanzi ประกอบให้ดูนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นผ้าเรียกว่าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ครับ ไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดและห่อหุ้ม และที่สำคัญคือเป็นผ้าที่เป็นแบบว่า protect ได้ด้วยนะครับ คือเป็นลักษณะของแปะติดแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย Ulanzi จะทำผ้าลักษณะอย่างนี้มานะครับ คือเป็นแบบห่อแล้วก็เป็นนุ่มๆแปะตรงนี้เป็นเหมือนกาวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แบบติดหนึบอะไรนะครับ แต่ว่ามันสามารถ protect ห่ออย่างเงี้ยมันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ มาดูลายดีกว่าครับ ตัวลายรุ่นนี้คือ C ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นลายของ Pocket สาม นั่นเอง ก็มีอุปกรณ์ต่างๆของ ดี เจ ไอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Action นะครับ เป็น ดี เจ ไอ Action <laughs> อันนี้เป็นตลับฟิล์มนะครับ มีโดรนก็เป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นลายอีกแบบหนึ่งนะ ไม่เหมือนกับสีดำก็เป็นลายรูปหมีนะครับ ใครชอบแบบน่ารักก็ไป C ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ลายเข้มๆสีดำแบบนี้ก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ครับ C ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ตัวผ้าเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดเช็ดพวกหน้าจออะไรต่างๆของตัว Pocket ได้นิดๆหน่อยๆนะ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีรอยนิ้วหรือว่ารอยอะไรเนี่ยเราก็เช็ดอย่างนี้ทำความสะอาดได้ แล้วก็เป็นแบบเช็ดเบื้องต้นน่ะแล้วก็เอาไปทำความสะอาดซักได้อีกครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละมีประโยชน์มากครับสำหรับตัวผ้าโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบาครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการประกอบกัน การประกอบเนี่ยต้องมีตัวนี้นะครับ คือต้องมีตัว hard case ของตัว Pocket สาม ถ้าเกิดว่าใครทำหายไปเนี่ยชุดนี้ก็จะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งชุดนี้มันจะต้องใช้คู่กับเคสตัวนี้ด้วยนะครับ การประกอบนะครับก็คือใช้ผ้ากับตัว hard case ของ Pocket สาม ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีห่วงอยู่ด้านบนนะครับ มีรูให้ เราก็เอามาวางประกบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายของตัวที่มีห่วงแบบนี้ เอาไปคล้องด้านบน เอาผ้ากับตัว hard case เนี่ยเข้าไว้ด้วยกันครับ ก็เอาให้ตรงประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็คล้องไปเลย ปึ๊บ แค่นี้ คือคล้องอันนี้เพื่อไม่ให้ผ้าเนี่ยมันหลุดไปจากตัวเคสนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ การใส่ประกอบ protect แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เหมือนเป็นปกติ แล้วเราก็ห่อหุ้มแบบนี้ ปึ๊บ แค่นี้ครับ เราก็ไม่ต้องเอากระเป๋าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกระเป๋าใหญ่ๆนี้ติดตัวไป เราแค่เอาตัวแค่นี้แหละ แล้วก็คล้องคอ เป็นคล้ายๆแบบสายคล้องคอสายเหมือนพวกสายคล้องกล้องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โอ้แต่มันยาวมากนะ ยาวมาก ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ เราจะเห็นว่าจะมีตัวสายคล้องข้อมือนี้ด้วยนะครับ ให้มาใส่กับตัว ดี เจ ไอ Pocket สาม ตัวนี้ ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็คล้องเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมลองคล้องเข้าไปดู โอเค แล้วก็คล้องเข้าไปปุ๊บ ตัวสายคล้องข้อมือเนี่ยจะมีความยาวกว่าตัวของแถมจากตัว ดี เจ ไอ นะครับ ตัว ดี เจ ไอ เนี่ยจะสั้นประมาณนี้ นี่สั้นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยสั้นแค่นี้เอง ซึ่งต่างกันเยอะนะ ของตัว Ulanzi เนี่ยยาวกว่า แล้วก็ยืดกว่านะครับ แต่ว่ามาดูความเหนียวกันอีกทีนะ ว่ามันเป็นไง อ่ะ ทีนี้เราก็ประกอบครบแล้วครับ เราก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็ห่อเก็บ จะมีความเหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ เห็นไหม เหมือนแบบห่อซูชิอะไรอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเจ้าคล้องอันนี้ครับ เจ้าห่วงอันนี้เนี่ย ให้มาเกี่ยวกับตัวสายคล้องข้อมือที่เราใส่ไปเมื่อกี้ คือมันเป็น safety อีกชั้นหนึ่งครับ แล้วก็คล้องเข้าไป ปึ๊บ อ่า ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ พอคล้องไปแล้วเนี่ย เราก็ยาวใช่ไหมครับ อ่า เราก็มาปรับสายให้สั้นลงได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ดึงไปเลย มันจะมีอยู่ด้านหนึ่งนะครับ สามารถดึงได้ ปึ๊บ นี่ เราก็ดึงมาเยอะๆก่อนเลย อีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ จะได้ให้มัน balance กัน โอเค ผมเอาประมาณนี้นะครับ นี่ มันก็จะสั้นลง คราวนี้ก็ห้อยเหมือนแบบสายคล้องกล้องเลยนะครับ มันก็จะมีความแบบเป็นหลายชั้นหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนใช้เนี่ย เราก็แกะผ้าออกมาจากตรงนี้ได้เลย ปึ๊บ เราก็ถอดใช้ปกติ คราวนี้เนี่ยเราก็ทิ้งตรงนี้ได้เลยครับ เราก็มาเปิดใช้งานตัว Pocket สาม ได้เลยนะครับ แล้วพอใช้เสร็จเนี่ยเราก็ถ้าอยาก ไม่ได้รีบเก็บนะครับ ไม่อยากรีบเก็บ เราคล้องอยู่เราก็ทิ้งไปเลยก็ได้ แต่อันนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะมันจะลุ่มล่ามเดินทีมก็จะแบบตีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถนัดรู้สึกว่ามันตึงไปเนี่ย ลองใช้เราก็แกะออกมาได้อีกทีหนึ่ง อืม เราก็แกะมาใช้นะครับ สายแล้วก็คล้องมือได้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีล็อกสแตปได้อีกทีหนึ่งครับ เป็นลักษณะนี้ นะ พอใช้เสร็จนะ ใช้เสร็จเราก็เก็บตัวสแตปมือแล้วก็ออก จริงๆเราห้อยแค่นี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเรารีบๆเนี่ยผ้ายังไม่ต้องห่อก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเออเรารู้สึกต้องเดินทางเยอะละ เราก็ห่อเข้าไปนิดนึง ก็ห่อจากที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ อืม เสร็จ ก็เป็นการห่อแบบโปรเทคนะครับ กันแบบ พวกฝุ่นหรือว่าพวกละอองอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ย ก็โอเคระดับหนึ่งครับ หุ้มหน้าหลังไว้ครับ หรือว่าจะคล้องไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ มันดูเหมือนเกะกะหน่อย ก็อาจจะหย่อนๆนิดนึง แล้วเราก็อาจจะเป็นแบบสะพายข้างอย่างนี้ เราสะพายข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่สะพายข้างนี้ เวลาใช้ก็เหมือนเดิมครับ แกะผ้า ก็มันจะไม่ได้เร็วอะไรมากนะ ไม่ได้เป็นควิกอะไรขนาดนั้น แล้วก็เอาออกมาใช้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดตัวสแตปอีกทีนะ ก็คือแค่ใส่เข้าไปชั้นเดียวนะครับ แล้วก็เอาผ้าคลุม เออ คือชอบตรงเนื้อผ้าเนี่ย คือมันสามารถหุ้มปิดแปะได้เลย นี่ นะ เป็นโปรเทคชั้นหนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้นานๆเนี่ย เราก็มาเกี่ยวกับตัวห่วงเล็กๆอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เกี่ยวเข้าไป อืม มันก็จะเป็นลักษณะหุ้มแบบนี้นะครับ แค่นั้นเองครับ ก็ใช้งานอาจจะมีการแบบหยิบเข้าหยิบออกหลายชั้นหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นการเซฟนะครับ ไม่ต้องพกพวกแบบกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือพกเดินทางใส่กระเป๋า แต่ว่าเราถ้าเราต้องการจะเดินเที่ยวเล่นแล้วไม่ต้องแบบพกอะไรเยอะแยะเนี่ย เราก็ใช้ตัวพวกนี้ได้นะครับ อืม นะ แล้วเวลาถอดเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบใส่กระเป๋าแพ็คใหญ่เป็นประเภทแบบใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราก็ถอดครับ ก็ถอดผ้าออกปั๊บ แล้วเราก็แกะห่วงตรงนี้ออกเหมือนเดิมครับ มาไงเราก็เอาออกท่านั้น แค่นี้เองครับ แล้วก็ตัวห่วงนี้เราก็แกะออก แล้วก็เราเก็บเข้าแพ็กเกจแบบที่เราเดินทางมาได้อีกทีหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยทั้งชุดเนี่ยก็จะมีพวกแบตขาตั้งอะไรเป็นปกตินะครับ หรือว่ามีพวกอุปกรณ์เสริม Ulanzi อะไรต่างๆนี้เนี่ยก็ใส่เข้าไปแทนที่ได้เหมือนกันครับ ก็จัดระเบียบดูนะครับ จัดระเบียบดู เท่านี้ก็สามารถใช้คล้องคอนะครับ เป็นสายคล้องกล้องนั่นแหละนะครับ จากทาง Ulanzi นะครับ รุ่น ซี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ลองเข้าไปดูใน Shopee แล้วก็ในเว็บไซต์ได้นะครับ เป็นผ้าแบบนี้นะครับ ลายนี้จะเป็นรหัส ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นรูป Ulanzi แล้วก็ Pocket สาม นะครับ ตัวผ้านี่คือแบบ ดีเลยนะครับ สามารถทำความสะอาดคลีนเบื้องต้นได้ แล้วก็มันสามารถพับแปะได้เหมือนที่ทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ Ulanzi ด้วย เดี๋ยวมี อุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกจะทยอยออกมาแนะนำให้ดูกันนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ